สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ กำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะโดยทีมงานช่างใหญ่วันนี้ช่างใหญ่จะมา แนะนำวิธีการตัดผมทรงสกินเฮด โดยผ่านเรียนช่างโจอี้สามเสนกทมนะโจอี้ตัดผมทรงอะไรพี่เขา ลองฟันเบอร์อะไร เบอร์2ลุยเลย จะใช้รองฟันเบอร์อะไรก็แล้วแต่ถูกไหม อยู่ที่ลูกค้าสั่ง แต่เราก็ต้องพิจารณาด้วยนะว่าเบอร์2เนี่ยความยาวประมาณไหน ลูกค้าบางท่านก็อาจจะเอา สั้นกว่านี้อีกอาจจะเป็นเบอร์1ครึ่งเบอร์1นะ เป็นเน้นเรื่องการขอบที่สวยกันเอง สกินเฮดไม่มีอะไร แต่อย่าลืมถ่ายย้ำๆซ้ำๆนะมีสั้นมียาวบ้างขยี้ขยี้หลายๆรอบหน่อยเพราะอะไร ถ้าเราไปถ่ายแบบ รอบสองรอบแบบมันจะเป็นร่องอยู่ ถ่ายลบร่องลบอะไรด้วยบางทีศีรษะลูกค้า เป็นหลุมเป็นลึกเลยพวกเนี้ย ก็ ถ่ายไป ถ้ามันใช้รองฟันตัดไม่หมดก็ ใช้หวีเก็บรายละเอียดใช่ไหมลอยๆหวีนะอย่าไปแนบนะ เพราะว่าหวีพวกหวี ต้องใช้หวีหนาๆหน่อย ถ้าไปก่อเกิดรอยเพชรมหาชนเขาแบตเตอรี่มีไฟมันเสียโอกาสเรา เราไม่ได้ตัดแล้วเขาก็ตัดได้ แต่เราเน้นตัดเอาตังค์เน้นตัดเพื่อหาประสบการณ์ต้องเอาสวยๆต้องเน้นๆ ถ่ายย้อนต่อเน้นย้อนต่อเป็นหลัก นั่นแหละ ถ่ายไปเรื่อยๆ ตรงสกินเฮดมันไม่ค่อยได้ใช้ฝีมืออะไรมากมายหรอกเน้นกันขอบให้สวย นั่นเอง นั่นแหละ ดี นั่นแหละ ตัวไหนเป็นหลุมมันบอกก็ตะแคงใช้มุมแล้วยันแทงท้ายแทงสลับไป5:20แล้วตอนนี้ อะไรครับ
อะไรครับ
ไอ้ตรงนี้
อ๋อได้ครับพี่โทษทีพี่
แน่น
ก็มันต้องบอกนักเรียนช่างตั้งแต่ตอนคุมทีแรกแล้วพี่ ว่ามันแน่นไปนะน้องค่อยขยับให้พี่หน่อยวันนี้พี่หายใจไม่ออก <laughs> ไม่ต้องทนพี่ไม่ต้องทนบอกได้เลย นักเรียนช่างก็ไม่รู้นะเพราะพี่ไม่เงียบ ต้องบอกน้องเขา หาอะไร ลองฟันหาอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัดไปก่อนเก็บ ใช้หวีไปเลยไม่ต้องใช้รองแล้วรองฟันอ่ะหวีเก็บเลย เห็นไหมมันวุ่นวายไหมรองฟันอ่ะ หายแล้วก็เริ่มไม่เป็นแล้ว เอาไงต่อเบอร์อะไรไม่ต้องเธอจะเอายังไงจะเสียดหรือจะ
อยากได้เป็นปะเฟด
โอ้ต้องคุยกับพี่เขาแล้วแหละ ไม่ต้องบอกผม คนเจรจาเขา ได้ไหมได้ไหมหรือจะเอาชอบ ขาวนวลกลืนบอกพี่ครับ พอได้ซ้อมมือหน่อย ไปทำไป จะเอา fast fade soft fade หรือจะเอานวลกลืนเป็นธรรมชาติหรือจะขาวนวลกลืนก็ ตกลงคุยกับลูกค้า ทำไป อันนี้ก็ใช้รองฟันเบอร์1ไลท์ อย่างนี้มันก็จะยาวช้าไง ก็สวย อยากจะตัดแบบไหนก็ลองชวนลูกค้าดูลองชวน ชาวบ้านดู เราได้ซ้อมมือไปด้วย ตวัดขึ้นไปเลยตวัด เออ ดีทำไป เราจะหยุดที่เบอร์1ไหมหรือจะ 0.5 ด้วย
ก็จะหยุดที่เบอร์ 1แล้วกันค่ะ
โอเค ตัดสินใจไปเลย เอาที่ตัวเองเข้าใจ ลุยไปเลย เอาตอนนี้ เอา center ก่อน ทำไปเลย ยังไม่สวยมุมมันมีมุมขึ้นอีกแจ๋วสวยแล้ว ค่อยๆทำไป ให้มันได้หลายๆทรงวันนี้ขาดอยู่อย่างเดียวคือรองทรงต่ำใช่ไหม กับรองทรงกลางรองทรงสูงเธอก็ได้แล้วถือว่าเข้าเป้าแล้ววันนี้ สบายใจแล้ว เมื่อวานนี้เห็นข่าวรัสเซียไปตัดผมโอ้ ไม่พอใจทุบโต๊ะกระจกแล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนไถหัวช่างเลย ก็ดีให้มันจบแค่นั้นถูกไหม มันมีชกต่อยกันเหนื่อย มันจบไปเขายอมกันไป มันภาพลักษณ์ที่เสียหาย กลัวมากเลยต่างชาติอ่ะผมอ่ะ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องผมไม่ตัดนะ ถ้ามีล่ามมาเขาคุยกันได้อยู่ พอได้ถามก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ถ้าให้ไปคุยกันไม่รู้เรื่องยาก ตัดผิดพลาดมามีแต่ปัญหา เราไม่รู้ภาษาเขานะ ต้องหาเมียรัสเซียแล้วมั้งโจ้ <laughs> หาเมียฝรั่งดีกว่าวะ มันก็กลัวจะคุยภาษากันรู้เรื่องอ่ะ เหนื่อย กลับไป นะ ทำไป อย่าขึ้นสูงตวัดนิดเดียวพอแค่นั้นแหละ เมื่อกี้ชอบตวัดขึ้นสูงไอหัวไหนเมื่อกี้ หัวแรกหัวขาวๆนั่นเรียบร้อยเลยมันจะไม่สวย ให้ระวังไว้ก็ตวัดแค่นี้แค่นี้พอใช่ไหม ยกเว้นลูกค้าให้กันขอบเป็นรูปตัวยูก็กันไปใช่ไหมแต่ถ้าลูกค้าเฉยๆเนี่ย เขาไม่ได้บอกไม่ได้สั่งก็ไม่ต้องทำ ยกเว้นเราอยากจะทำกันขอบเลยก็ คุยกับพี่เอากันขอบเป็นตัวยูไหม มีตัวยูตัววีก็คุยกับเขา ต้นกิฟหนีบไว้ถ้าคอเขาใหญ่หนีบไว้ แน่นไหมถามพี่แน่นไหมพี่ ไม่ปล่อยเอากิฟมามีกิฟไหม แม่ไม่มีกิฟก็หาเชือกกล้วยมัด แลกเข้าป่ากล้วยหน่อย ถ้าเจอลูกค้าคอใหญ่คออ้วนเนี่ยเราก็ต้องใช้กิฟด้วย ไปรัดเขามาตรฐานไม่ได้ น้ำหนักแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางคนก็อ้วนเขาผอม ไป ดี ดี กันขอบเลย ดี พับหู พับหูมาข้างล่าง ไปมุมนี้มุมซ้าย เดี๋ยวขึ้นไป ตัดลงมาเลย เดี๋ยว ดี นั่นแหละ เดี๋ยว ไปขึ้นกลางหูตวัดขึ้นเลยกลางหูตวัดขึ้นพอนั่นแหละ เลี้ยวขึ้นไปเลยนั่นแหละ รูปตัวอะไรฝั่งนี้ ตัว R แต่ถ้าเราจะลงมาอย่างนี้เราต้องจิกถูกไหมจิกแล้วลากลงใช่ไหมลากอย่างนี้ เดี๋ยว กันมา ดี เข้าไปลึกนิดเดียวให้มันโค้งๆใช่ไหมโค้ง โค้ง เอาแต่งเอา น้อยลงมาอีกลงมาอีก นั่นแหละให้มันเห็นเส้นชัดพอสวย เอา ไปลากฝั่งนู้นดูไปวัดดูระยะดูตรงเนี้ย เหมือนกันไหมซ้ายขวา ตรงไหนไม่สวยเธอก็แต่งเอาซะ แล้วโจอี้อีกประมาณ10-20 ปีใช่ไหม ถึงจะกลับไปอยู่ ต่างจังหวัด คิดว่ากี่ปี หรือว่าไม่ไป อยู่กรุงเทพนะ สามเสนใช่ไหม แล้วแม่ซื้อตึกไว้ยัง
แม่ มันเป็นที่บ้านผมอยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นตึกอยู่แล้ว
บ้านอยู่ริมถนน
คือจะปรับเปลี่ยนเป็น ร้านตัดผมได้เลยหรือจะ
เปิดอยู่ครับ
เปิดอะไร
ของแม่กับของผมเปิดด้วยกัน
อ๋อเปิด
วันก็มีลูกค้าผู้ชายบ้าง
โอเคโอเคแล้วได้ตัดไหม
ตัดเกือบทุกวันเลยครับ
เหรอลูกค้าว่าไง ดีฮะโอเคดีแล้วดีแล้วไปผมไม่ไปแล้วต่างจังหวัด <laughs> หัวหิน อ่ะลงพิโกนแล้วลงพิโกนก็จบแล้ว ค่อยๆสร้างนะ
บางวันสองสามคนเลย
ปรับเปลี่ยน ก็ดีแล้วดีแล้วนู่นเปิดร้านกันหมดแล้ว
แต่ผมเก็บมา100 เดียวเด็ก50
นั่นแหละตัดพอได้ซ้อมมือ ไม่คิดเยอะตัดสวยๆแล้วค่อยคิดแพง ตอนนี้ก็ทำบุญไปก่อน <laughs> อย่าคิดเยอะ ตัดฟรีแล้วยังตัดเลยใช่ไหม บ้านตัวเองไม่ต้องเสียค่าเช่า ตัดไป เอาลงฝั่งไหนก่อนฝั่งที่ไม่ถนัดเสียก่อนดี ฝั่งไหนเอา center ก่อน ขึ้นอีกขึ้นอีก นั่นแหละดีค่อยๆกัน ไปค่อยๆกันเลี้ยวโค้งไป ดี ลากแล้วหยุด หยุดระหว่างที่เราเส้นที่เรากันไว้นั่นแหละ ดี มาฝั่งนี้พลิกใบมีดเลย นั่นแหละ ดี นั่นแหละ ดี พับหูลงมา นั่นแหละ แล้วก็ขูดตอผมออกให้เฉยตามเส้นที่เราจีบไว้นั่นแหละง่าย พลิกไปมีดลงมา เปลี่ยนท่า วางไปมีดให้มันเต็มไปอย่างนั้นวางประกบ มาเดินมาพอแล้ว ต้องหัวลงนิดนึงขูดขนอ่อนออก นั่นแหละ เอาส่งคลิปให้แนนดูบ้างไหม มันดูไหม
นั่งดูอยู่กับผม
<laughs> เหรอ
ให้แม่ดูด้วย
แม่ว่าไง <laughs> รอดแล้ววะ <laughs> ลูกชายฉันรอดแล้ว นั่นแหละ มันก็มีหนทางเดียวพี่แอนเปิดร้านแล้วเขาถามว่าจะทำยังไงให้เก่ง เขาบอกก็ต้องมาออกหน่วยอย่างเดียวไม่มีทางอื่นแล้วจะไปเป็นลูกจ้างเขาไหวไหมพวกอายุเธอ40-50อ่ะ แต่เจ้าของร้านอายุ20เธอจะรับไหวไหม รับไม่ได้หรอกเธอต้องเป็นตัวของตัวเอง ต้องเป็นเจ้าของร้านแล้วรุ่นนี้ เป็นลูกจ้างไม่ไหวแล้ว ไม่มีใครเขารับด้วย สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดวิ่งเจริญเขตสายไหมนะกทมรับสอนตัดผมชายผมหญิงนะ 0819856234 และ 0625483999 นะ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ก็ร่วมกับสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับจัดมหกรรมตัดผมฟรีเพื่อประชาชนด้วยทุกวันเสาร์นะ8 โมงเช้าถึงเที่ยงนะ เดี๋ยวจะมาร่วมกิจกรรมนะครับต้องตัดผมผ่าน 70% ขึ้นไปนะ นี่ก็เป็นการเรียนการสอนแบบตัวต่อตัวนะครับมีค่าใช้จ่ายนะอุปกรณ์ซื้อเอง วันนี้ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนนะครับขอบคุณช่างโจอี้สามเสนกทมขอบคุณอาจารย์ลิต้าหนองคายนะครับขอบคุณช่างเกินร้อยเพชรมหาชนและขอบคุณช่างแอน เจ้าของร้าน ก๋วยเตี๋ยวถูกปากนะ อยู่ซอยอ่วมคุ้ม ซอยโยธินพัฒนา3
FC อาจารย์นะ FC อาจารย์
ถนนทางด่วนครับ รามอินทราอาจณรงค์นะแล้วก็ โอ้ยจำไม่ได้ ชื่อร้านแอนนี่แฮร์นะ เปิดร้านแล้วนะครับ ลงทุนไป300,000คิดว่าน่าจะถอนทุนคืนได้อีกไม่กี่ปี นะครับ ก็กี่ปีก็ไม่รู้ก็ว่ากันไป ตามไปเป็นลูกค้าให้เขามีกำลังใจด้วยเขาเปิดร้านแล้ว จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ นะครับ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย